ค่ะนี่ก็จะเป็นของคนพารวย เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องมีไผโศกไผหมานนำเพิ่นบ่ คนพารวยเพิ่นก็เข้าไปเต็มๆเนาะเข้าแบบบ่ต้องกลับผู้ใดเป็นแฟนคลับ ของคนพารวยมั่ง เป็นจังไดตัววิ่งตัวรูดบ่ผ่านเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่เข้าไป 02บ่รู้ว่ามาแบบใด 02 เข้าไปเต็มๆเอามาแบบใดก็ดีใจนำเข้าตัวเน้นตัวจอพร้อมเด้นี่เพิ่นเน้นตัวเพิ่นจอให้พร้อมเนาะคนพารวยลาวพัฒนา มื้อวานนี้พ่อแม่พี่น้องหมานบ่หมานนำเพิ่นบ่ผู้ใด ได้ผู้ใดหมานคอมเมนต์มาแหน่เด้อคันยังบ่ทันได้บ่ทันหมานมื้อนี้เฮามาติดตามชมไปพร้อมๆกัน เพราะว่าของคนพารวยเข้าไปตัวเน้นตัวจอคันผู้ใดเป็นแฟนคลับของไผเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิลงให้รัวๆลงหลากหลายคนพร้อมเด้ ของหลายเซียนพ่อแม่พี่น้องอยู่ในคลิปเดียวกันนี่มาดามสิลงให้หลายเซียนมื้อนี้ลงรัวๆให้ถูกใจ FC ไปเลย ให้ได้เอาไปไว้ฝันมักของไผล่อจิ้มของผู้นั้นเด้ออยู่ใน13เซียนดังว่าจะมีของใครมั่ง ผู้ใดของเพิ่นที่เข้าตัววิ่งตัวรูดมาดามเจ็บมาลงให้พร้อมๆกันไปหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง อ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอยับมาผู้ใดเป็นแฟนคลับของคนพารวย เป็นตาไปรวยนำเพิ่นบ่บาดนี้ผู้ใดอยากรวยยับมาทางนี้บาด คนพารวยให้มาวันนี้ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ในงวดวันที่30ใกล้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วหลังจากลง ลาวแล้วก็สิ ไปลงเงินน่ะรัฐบาลไทยให้ได้รอติดตามชมเนาะใกล้แล้วรัฐบาลไทยก็ได้ มื้อนี้ วันที่29แล้วเนาะ30วันที่1อ่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง คนพารวยให้มา4กับ6ตัววิ่งตัวรูดนะคะ2ตัว6หาง2ตัว6หางก็จะมี3 4 2 4 0 4 6 7 6 5 6 8 3ตัว3หาง7 2 4 7 3 4 7 0 4 2ตัวเน้น4หางเน้นไปที่3 4 4 2 2 4พ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัย3 4 2 4 0 4แล้วก็6 7 3ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่น เน้นหมดเลยเนาะ7 2 4 7 3 4 7 0 4แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของคนพารวยเนาะของเพิ่นเข้าแต่งวดแรกที่เอามาวางแนวทางเนาะ551ตรงๆตัวเน้นตัวจอได้คันเข้าก็เข้าตัวเน้นตัวจอได้พ่อแม่พี่น้อง เข้าก็เข้าตัวเน้นตัวจอเนาะค่ะเนาะอ่ะ งวดนี้ก็กอดข้อกันมา ถือว่าเดินดีอยู่ ถือว่าเดินดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของลุงทรง ผู้ใดเป็นแฟนคลับของลุงทรงจับตามอง จับตามองค่ะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของลุงทรง เพราะว่าของลุงทรงถือว่ายังไม่หลุด ถือว่ายังบ่หลุด เพราะว่าตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนทั้งล่าง มาแบบเบิ้ลพร้อมเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาแบบเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างเด้ 0 ก็มาบนแล้วก็มาล่าง 7 ก็มาบนแล้วก็มาล่าง เป็นตะรวยอยู่ได้แบบนี้เนาะ แถวสายขยัน ผู้ใดมักแล่น หมานคักๆ หมานสุดๆ มื้อนี้มาติดตามชม เพราะว่างวดก่อนของลุงทรงเข้าเด้เนาะ ของลุงทรงแหม นั่นเด้ ของเพิ่นเข้า 57 เด้ งวดก่อน ถือว่ายังไม่หลุด กอดคอกันมาเฉย งวดนี้กอดคอกันมา ก็เลยเอามาลงประชันกัน อยู่ในหกเซียนดัง มีอยู่หกเซียนลงให้ก่อนเลย เพราะว่าของผู้ใดเข้าไผบ่เข้าจั่งว่ากัน พ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงทรง เฉียดฉิวได้นี่ ให้ 71 ออก 70 นี่ ลุงทรงให้มารูดลาวพัฒนาในงวดวันพุธที่ 30 1 กับ 8 สองตัวห้าหาง สองตัวก็จะมี 11 19 41 81 89 สามตัวสามหาง 741 619 489 สองตัวเน้นสามหาง เน้นไปที่ 19 41 89 สามตัวเน้นหมดเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นให้แค่สามหางหนึ่ง เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงทรง กราบขอบบุญขอบคุณลุงทรงเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณคนพารวยนำเนาะ อันหามาดามลืม กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของ อ.ปอยเปต ของ อ.ปอยเปตก็ถือว่ายังบ่หลุด ถือว่ายังบ่หลุด ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็น 0 มาทั้งบนและล่าง จับคู่ก็เฉียดมากอยู่พ่อแม่พี่น้อง ให้ 9009 ออก 7007 เนาะ บ่หลายแต้ม มื้อนี้มาเอาใหม่ แต่ว่าสายวิ่งสายรูดสายขยัน จับตามอง ของ อ.ปอยเปตให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง วันที่ 30 นะคะ 4 กับ 5 สองตัวหกหาง สองตัวก็จะมี 47 49 40 57 59 50 2ตัวเน้นไป4หาง เน้นที่5รูดที่5พ่อแม่พี่น้องเน้นทั้ง5ทั้ง4แล้วเพราะว่าอย่างละ2หางเนาะ เน้นที่5เนาะของตัววิ่งตัวรูดเป็น2ตัวเน้นไปที่47แล้วก็40 57 50แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของอปอยเป็ดแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของหนูดาดาเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้อง ของหนูดาดาผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองยังบ่หลุดเด้อค่ะเด้อยังบ่หลุด ยังไม่หลุด ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นเข้าทั้งบนและล่างนะคะเข้าทั้งบนและล่าง อันผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองมือนี่เพราะว่าบ่ให้หลายหางพ่อแม่พี่น้อง ให้น้อยๆหาง ให้น้อยๆหาง ให้แค่หางเดียวเม็ดเดียว เสียวขนาดเลยผู้ใดเป็นแฟนคลับอะจับตามอง หนูดาดาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งในงวดวันที่30วันพุธนะคะ1กับ4 2ตัว2หาง2ตัวแค่หางเดียวไปกลับให้แล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องกลับ เพิ่นกลับให้แล้ว41แล้วก็14ค่ะ3ตัวหางเดียวแขน5 4 1 4ตัวหางเดียวเม็ดเดียว2 5 4 1แคปหน้าจอเน้นทุกหางพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าหน่อยหางเนาะค่ะเนาะอ่ะกราบขอบคุณหนูดาดา ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชคเนาะ แมวน้อยนำโชคกะ เข้าไปตัววิ่งตัวรูด7มาทั้งบนและล่างพ่อแม่พี่น้อง7มาทั้งบนและล่าง มื้อนี้เฮามาติดตามชมต่อว่าของแมวน้อยนำโชคสิเป็นจังใดสิเข้าสิปังบ่ ชอบกระจัดพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นให้แค่4หางนึงเด้แมวน้อยนำโชค ร่วมตัวกันก็สิเป็น5หางเนาะบ่ถึงกับหลายแล้วก็เน้นให้ด้วยนะคะอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอผู้ใดเป็นแฟนคลับของแมวน้อยนำโชคแมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้5กับ7 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี5 59 56 4 7 6 7ตัวกันก็จะเป็นหาหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะ2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่59แล้วก็67แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ แมวน้อยนำโชคเนาะแล้วมาเบิ่งของ ต่อไปเป็นของไผอ่ะกราบขอบบุญขอบคุณแมวน้อยนำโชคที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของเจ๊ตาพารวย มาดามคิดว่าแฟนคลับของเจ๊ตายังมีอยู่เนาะ อยากได้อยู่คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากลงของเจ๊ตาเนี่ยเพราะว่าของเพิ่นสามงวดติดๆเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วงวดที่ผ่านมาหลุดกระจุย หลุดแบบบ่มีเงื่อนไข หลุดจังใดหลุดคักหลุดเนี่ยอย่างงวดนี้ก็เข้าไปเนาะ24ตรงๆโอ้2442เข้าตัวกลับแต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็มา2112 สองงวดติดแล้วก็มาสามงวดติด5775เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แล้วมาหลุดแบบกระจุยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้สูตรตัดเพิ่น อันนี้สูตรเต็ม หลุดแบบบ่มีเงื่อนไขเลยอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง อย่ามองข้ามเด้อมื้อนี้มื้อใหม่แล้วเด้ มื้อนี้มื้อใหม่แล้วผู้ใดสิไปกับเจ๊ตาพารวย ของเจ๊ตาพารวย ผู้ใดยังรักเดียว ใจเดียวที่เหนียวแน่นอยากตามของเจ๊ตาพารวยยับมาแล้วแคปหน้าจอ เจ๊ตาพารวยให้มา รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งในงวดวันที่30 4กับ5 2ตัว4หาง 45 46 53 52 เบิ้ลก็จะเป็น 44 55 3ตัว3หาง 453 452 445 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่ 45 แล้วก็ 53 3ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่ 453 แล้วก็ 445 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเจ๊ตาพารวย อย่าลืมว่าของเพิ่น3งวดติดแล้วตัววิ่งตัวรูด สุดยอดสุดปัง มีคนหูจักดี FC หลาย FC เยอะอ่ะกราบขอบคุณเจ๊ตาพารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขเด่นประจำวันลงคลิปให้แล้วนะคะ เลขเด่นประจำวันลาวพัฒนาลงคลิปให้แล้ว แล้วก็ของอเสรีเข้าไป2งวดติดของแม่ มารวยกับ2งวดติดลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมได้เนาะค่ะเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปต่อไปมาดามจะเอามาลงให้ก็คือสามหนุ่มเนาะค่ะ อยู่ในเจ็ดเซียนดังสามหนุ่มก็สิมี ของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มาแล้วก็เซียนหนุ่มแล้วก็ช่อเชษชัยเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะเป็นอีกสามสาวแสนสวยของมาดาม ของเลขลับนางฟ้าแล้วก็ล็อกกิกเนาะอ่ะรอติดตามชมลงให้รัวๆไปเลยมื้อนี้ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ